สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปโอนเงินกับธนาคาร UOB กันนะคะ โดยทำการโอนเงินผ่านทางแอป Tomorrow by UOB เรียกว่าถ้าท่านใดทำตามทุกขั้นตอนแล้วแล้วก็สามารถโอนเงินได้แน่นอนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดูขั้นตอนการโอนเงินนะคะ ผ่าน Tomorrow by UOB ของทางธนาคาร UOB กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่แอป Tomorrow by UOB ใส่ username และ password นะคะ ที่เราได้ทำการกำหนดเพื่อที่จะเข้าใช้แอปนี้ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ ก็จะเห็นรายการบัญชีของเราเนี่ยอยู่ด้านบน ไม่ว่าจะเป็น credit card บัญชี Saving Account ต่างๆนะคะ เราก็เลือกเล่มบัญชีที่เราต้องการจะโอนเงิน และกดคำว่าโอนเงินที่อยู่ใต้บัญชีนั้นๆนะ หลังจากนั้นค่ะให้ทำการค้นหาบัญชีธนาคารที่เราต้องการจะโอนเงินไปก็ผู้รับโอนเนี่ยเขาให้เลขบัญชีของธนาคารใดมาก็เลือกไปเลย หลังจากนั้นนะคะกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ เพื่อที่จะระบุเลขที่บัญชีผู้รับเงิน และในส่วนของบรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะให้ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการโอน ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีการตั้งเวลาในการโอนได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่โน้ตช่วยจำได้ด้วยว่าเป็นการโอนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไร เสร็จแล้วนะคะ กดต่อไปได้เลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเข้าสู่หน้าจอของการยืนยันการทำรายการนะคะ โดยก็จะมีข้อมูลเนี่ยทวนกับเราอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องดูให้ดีนะคะว่าผู้รับปลายทางนั้นใช่บัญชีที่เราต้องการจะโอนหรือไม่ หลังจากนั้นกดสไลด์รายการด้านล่างนะคะ จะเข้าสู่หน้าจอของการระบุรหัสพิน ก็กดรหัสพิน 6 หลักของเราไปได้เลย อาจจะขึ้นเป็นสลิปรายการโอนเงินนะคะ ซึ่งจะเซฟเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูปของเราโดยอัตโนมัติด้วยนั่นเองนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถโอนเงินได้กับธนาคาร UOB Tomorrow by UOB ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ขอฝากไว้นะคะ หากท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station ถ้าคิดว่าคลิปดีๆแบบนี้มีประโยชน์น่าติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ